อาหารเช้าที่อาจจะทำให้ท่านเสี่ยงไตวายเสี่ยงไตเสื่อมเสี่ยงเบาหวานในอนาคตได้น่ากลัวมากๆครับและเราทานกันอยู่ทุกวันท่านไปลองดูว่าท่านทานหรือเปล่านะครับผมบอกเลยว่ามีโอกาสสูงมากๆที่เรามักให้ลูกหลานเราทานแล้วซื้อติดบ้านเป็นประจำซีเรียลต่างๆนะครับโดยเฉพาะซีเรียลที่มีรสชาติต่างๆเคลือบน้ำตาลหวานอร่อยนะครับเทนมสาดเข้าไปอีกเยอะแยะไปหมดนะครับถามว่าทำไมก็ต้องบอกว่าพวกซีเรียลต่างๆเนี่ยมันเป็น ultra processed food นะครับก็คืออาหารที่ผ่านกระบวนการเยอะมากๆจนเรานึกไม่ออกว่าเฮ้ยต้นกำเนิดมันมาจากอะไรมันมาจากข้าวโพดหรือเปล่ามันมาจากอะไรเนี่ยเฮ้ยมาถึงปุ๊บเป็นแผ่นเล็ก ๆ เป็นซีเรียลพวกนี้นะครับจะสามารถกระตุ้นอินซูลินของท่านได้เยอะมากๆนะครับอาหารพวกนี้ ultra processed food นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายโดนกระตุ้นอินซูลินบ่อยๆโดนมากๆโดนทุกเช้าแบบนี้ครับสักพักหนึ่งร่างกายจะดื้ออินซูลินแล้วเกิดภาวะเบาหวานมาครับไตเสื่อมตามมานะครับว่ามันมีอยู่เยอะไหมในบ้านของท่านท่านเตรียมไว้ให้ลูกหลานท่านกินเยอะแค่ไหนลองดูนะครับลองดูนะครับอันตรายมากจริงๆนะครับไตเสื่อมเนี่ยมันไม่ใช่กินวันนี้จะเสื่อมพรุ่งนี้นะคือมันกินมาตั้งแต่เด็กหนุ่มสาวแล้วก็ไปเสื่อมตอนเริ่มมีอายุโอ้โหน่าสงสารมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ